มาเริ่มกันที่
กระเป๋าค่ะ
อ่าบอกคุณค่าของนิดนึงครับ
คุณค่าของมันก็คือสำหรับใครที่ไม่ชอบพกเอ่อกระเป๋าหนักๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีมีของจุกจิกอย่างเช่นมือถือ
ครับ
สตางค์นะคะ หรือว่าบัตรนะคะ สามารถจะใช้ใบนี้ได้ห้อยกับหูกางเกง
อ่า
นะคะ หรือห้อยกับหูแฟน
อ๋อ
ค่ะ
ไว้ใจน้องแล้วกันครับ
อืม
<laughs> นะคะก็
และที่สำคัญคือน้อง Zani ใช้ติดตัวมาตลอดเวลา
ใช้ใช้ติดตัวมาตลอดค่ะ แล้วก็
ใครที่เป็นแฟนคลับ Zani อยากได้ Zani ไปอยู่ที่บ้าน
ครับผม
นะครับก็ต้องเอากระเป๋าใบนี้ไปด้วย
โอ้โหนี่ได้กระเป๋าได้หนูด้วยเหรอคะ
ได้หนูด้วย
คิดว่าอยู่เคียงข้างกัน
อ๋อ
หมายถึงว่า
คิดว่า ตอนนี้อยู่ตรงนี้
อ่า
ถูกไม่เชื่อลองดม
อ่า
ดมกลิ่น Zani และกลิ่นคอนโด
หนูไว้ที่ตูดตลอดอะค่ะ
จริงหรือเปล่าครับ
ไว้ที่ตูดตลอด
อืม
ได้กลิ่นไหม
ลักษณะก็ไม่บอกลักษณะไว้ที่ก้นตลอดเลยครับลักษณะช่วงเข้าห้องน้ำนี่กระเป๋าก็จะอยู่อยู่ระหว่าง
ใช่ค่ะ มันใช่ค่ะมันจะหล่นลงไปในโถด้วยโอ้
อ๋อถึงว่ากลิ่นชีสขึ้นเลยนะครับ
แหมนี่ก็อ่ะนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ราคาเท่าไหร่ครับ
หนูเริ่มต้นหนูชอบเลขหกอ่ะเริ่มต้นที่หกร้อยบาท
นี่หก
หกร้อยบาท
ร้อยบาท
ซึ่งใบนี้แพงกว่านั้นนะคะ
อะไรฮะ
แพงกว่า
แพงกว่าครับเพราะเป็นแบรนด์แบรนด์ที่ถือว่านิยมมากเลยรองเท้ากีฬาเอ่ยอะไรเอ่ยที่มีลงบางท่านมองยังมองไม่เห็นนะครับที่มียี่ห้อนี้นะครับเป็นขีดอย่างนี้นะครับเขียนไว้นะครับของแท้เลยครับ
ค่ะยี่ห้อ
ครับว่า
ไนกี้นะครับผม
ภาษาอังกฤษเก่งมากเลย
มันลงเรือปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อไนกี้อ๋อไนกี้ไนกี้ถูกครับถูกครับไนกี้นะครับผม
ไนกี้ ใช่ค่ะไนกี้
นะครับอ่าเป็นกระเป๋าลายวัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับของไนกี้นะครับราคาเริ่มต้นที่หกร้อยบาทถ้าใครสนใจยกมือเลยนะครับแล้วบอกราคามาได้เลยนะครับ
อ่า อ่า
เอาละข้างบนสนใจไหมโอ้ยมาแล้วเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
ฟังเป็นหนึ่งหมื่น
หนึ่งพันนะครับน้องชบาแก้วให้หนึ่งพันนะครับผม
ไม่รู้ชื่อได้ไงล่ะ
แหมตกใจวอลแปดว่าจิ๋วอะ
โอ้โห
รอ
หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทสำหรับนะครับน้องที่อยู่บนนะครับใส่หมวกอ่ะถอดหมวกแล้วอ่า
ครับ
หนึ่งพันบาทมีใครสนใจเพิ่มขึ้นไหมครับ
ครับ
ยกพันหกร้อยบาทครับพี่ที่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
อ่า หกร้อยบาทครับมีใครบ้าง
กระเป๋าของ Zani นะครับ
อ่ามีไหมครับ
น้องกินน้องกินสนใจ
อ๋อกิน
ขนาดน้องกินยังอยากได้ของ Zani
สองพันหกนะคะกิน
อ่าอ่า
เท่าไหร่
ข้างหลังเราประมูลอยู่นะครับถ้าใครสนใจอ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
สองพันหกโอ้โหขึ้นมาทีเดียวโอ้โห
พูดเลยครับสองพันหก สองพันหกแล้วมีใครให้มากกว่าสองพันหกหรือเปล่าครับ
สามพันหก
อ่า
เอาละสามพันหกแล้วครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นศักดิ์ศรีแล้วค่ะเริ่มศักดิ์ศรีเข้ามาเกี่ยวข้อง
กระเป๋า อ่าศักดิ์ศรีนะครับมาเลยข้างบนสู้ไหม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 
อ่า
แนะนำว่า
เท่าไหร่นะ
สี่สี่พันหก
สี่พันหก
สี่พันหกนะครับผมไม่เก็บตังค์ไม่ซื้ออ้อยเลยนะครับผม
อ่า
สี่พันหก
งานนี้เนี่ยยอมนี่ซื้ออ้อยมาช้างแล้ว
มีมีอีกไหมคะ
ครับผม
ห้าพันหกครับ
อ่าห้าพัน
ที่ด้านหน้านี้นะครับห้าพันหกครับ หกพันหก
พันหกนะครับผม
โอ้ย อะไรเนี่ยราคาขึ้นดีกว่าหุ้นอีกเนี่ยโอ้โห
อืม
หกพันหกค่ะหกพันหก
มีใครให้มากกว่าหกพันหกไหมครับยกมือเลยครับ
เจ็ดพันหกครับ
เจ็ดพันหกนะครับผม
เร็วมากนะครับใครสนใจด้านหน้าใครสนใจบ้างไหมครับ
อ่า
สู้ไหมครับ ข้างบนสู้ไหม แปดพันหก
โอ้โห
โอนโอนเข้าบัญชีพี่เลยหนู
โอ้โห ทำบุญสิพระคุณ
เก้าพันถ้วนนะครับเก้าพันครับ
เก้าพันนะครับผม
เก้าพันหกครับ
ครับผม
สู้
เก้าพันหกแล้วถ้าตกลงไม่ได้เอาให้ตกกันหน้าเวทีเองเลยนะครับ
เขามาประมูลทำบุญครับทำบุญ
อ่าเท่าไหร่ครับ
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้า
เก้าพันเก้าครับ
โอ้โห ข้างบน เงินที่ได้ทุกบาททุกสตางค์ทำบุญ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นนะครับ
ข้างบนสู้ครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเลยนะ
หนึ่งหมื่นหกร้อย
หนึ่งหมื่นหกร้อย แหมหกพันก็ไม่ได้นะหกร้อย หนึ่งหมื่นหกร้อยอ่ะ
อ่า มีไหมครับมีไหมครับ
หมื่นหกพันนะ ว้าว
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันแล้วนะครับ
เอาหมื่นหกพันแล้วนะครับผมมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
เงินเดือนเงินเดือนหนูแล้วเงินเดือนหนูแล้วเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยววันนี้ Zani เนี่ยมินิคอนเสิร์ตเต้นเต็มที่เลยเต้นแบบสุดชีวิต
ครับผม
หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย
ขอชัดๆดังๆกว่านี้อีกสักครั้งครับ
หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หกพันหนึ่งหมื่นหกพัน
หกพัน
หกร้อย
หกร้อยลงมาให้อายใช่ไหมครับผม
ด้วยเดี๋ยวลืมหมดเอาละพี่ผู้ชายนะครับนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย
โอ้โห แล้วทำให้มันยากทำไมวะเนี่ย
จะทำให้พี่ลืมใช่ไหมเนี่ยจะทำให้สับสนหนึ่งหกหกหก
หกหกหก
หก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก
อ่ะ
ใครครับ
เหยียดมือกันยาวๆเลยครับ
ยกมือสู้เลยนะครับถ้าไม่สู้ผมนับเลยนะ
อ่า
ข้างบนเตรียมตัวได้เลยนะหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย
สามหมื่น
สามหมื่นหกพัน
ร้อย แม่ กระเป๋าใบเท่า